ข้อที่ 4ข้อที่ 4ใครอยากตอบ ว่ามาเลย
เลขที่8ค่ะ
เลขที่ 8พูดมาค่ะ
คือเครื่องซักผ้าแบบอัตโนมัติมันจะมีฟังก์ชันเยอะกว่าแล้วก็มีระบบปั่นผ้าอัตโนมัติที่อยู่ในถังซักด้วยค่ะ
อืม โอเค แล้วมันมีอะไรอีกไหมขอเพิ่มอีกสักนิดนึงในระบบอัตโนมัติ
แล้วก็ อืม ก็คือไม่ต้องย้ายผ้าไปปั่นแห้งแยกต่างหากอะค่ะ
ถูกต้องทีนี้ครูถามอีกทีนึงถ้าสมมติว่าในลักษณะของเครื่องซักผ้าอัตโนมัตินะมันมีฝาบนกับมันมีฝาหน้า หนูเลขที่ 8หนูคิดว่ามันจะยังไงดีข้อแตกต่างกันระหว่างตรงนี้
ค่ะ ฝาบนกับฝาหน้าเหรอคะก็คือ่
ใช
ฝาบนมันจะจุผ้าได้มากกว่าฝาหน้าค่ะ
ทำไมถึงบอกว่าจุผ้าได้มากกว่าคะ
เพราะว่ามันเอาไว้ข้างบน มัน รู้สึกว่ามันจะใส่ผ้าได้เยอะกว่าแต่ว่าฝาหน้ามันได้น้อยหนูไม่ เพราะว่าหนูก็เคยมีทั้งสองอันแต่ว่า ฝาบนมันจุได้เยอะกว่า
โอเคอันนี้เป็นความคิดเห็นหรือเป็นวิชาการเดาไหม
เป็นความคิดเห็นค่ะเพราะ
เป็นความคิดเห็น เป็นความคิดเห็นหนูลองดูอันนี้นะคะ ครูจะวาดรูปนี้ให้หนูดู จุดสังเกตมันอยู่ตรงนี้ จุดสังเกต เวลาที่เรามีเครื่องซักผ้ามาหนึ่งอันนะคะอันนี้ครูสมมุติว่าอันนี้เป็นเครื่องซักผ้าที่เป็นฝาหน้าแบบนี้เนาะ ฝาหน้า โอเคเสร็จแล้วปุ๊บ อีกอันนึงของครูเนี่ยเป็นเครื่องฝาบน มันอาจจะดูใหญ่หน่อย แล้วมันก็จะมีฝาบนตัวนี้อันนี้คือฝาบนนะคะฝาบน รูปสวยไหม
<chuckles> ครับ <chuckles>
<laughs> โอเค จริงๆแล้วมันจะมีตัวเลขมันมีฟังก์ชันอยู่เยอะมากฟังก์ชันอยู่เยอะมากสมมติว่าครูเขียนครูมีคำถามนะครูเขียนไว้ตรงนี้ว่า20กิโลกรัม แล้วครูก็เขียนอันนี้ไว้ว่า10กิโลกรัม ถ้าเราดูจากตรงนี้เวลาที่เราอยากได้ซักผ้าเยอะๆเราก็ต้องเลือกที่อันนี้ ถูกต้อง เราคงไม่เอา10กิโลกรัมเพราะว่าเลขมันบอกอยู่แล้วฉะนั้นครูจะไม่เอาเลขที่มันเป็นแบบนี้มันตัดสินใจแบบโอ้โหไม่ได้คิดอะไรเลยครูจะเปลี่ยนตรงนี้เขียนว่า20กิโลกรัมเหมือนกัน ตรงนี้ก็20กิโลกรัมตรงนี้ก็20กิโลกรัม ครูมีคำถามนะ ระหว่าง20กิโลกรัมเหมือนกันอันไหนเป็น20กิโลกรัมที่แบบว่าจริงๆยัดผ้าไปได้จริงๆถึง20กิโล
อันที่สองครับ
เอ่อ อันฝาบน
อ่ะเดี๋ยวครูใส่อันนี้เบอร์หนึ่งอันนี้เบอร์หนึ่งอันนี้เบอร์หนึ่งอ่ะอันนี้เบอร์สอง
เบอร์
ข้อคำถามครูถามว่า ใส่ผ้าซัก20 กิโลเอาเนื้อผ้าจริงๆเลยใส่ได้พักใส่ไปซักได้20 กิโล ไม่ต้องสนใจว่ามันจะมีอะไรเอาผ้าชั่งน้ำหนัก20 โลแล้วใส่เลย แล้วทำงานได้ปกติคืออันไหนคะ
ฝาบน
ฝาบน ฝาบนมันสามารถยัดได้อาจารย์
โอเคทุกคนเลือก เดี๋ยวเมื่อกี้มีเลขที่เท่าไหร่ตอบมาเมื่อกี้ที่บอกฝาบน เลขที่8คนหนึ่งละใช่ไหม
ค่ะ
แล้วเลขที่เท่าไหร่ที่พอ
ฝาหน้าครับ
เดี๋ยวนะขวาหน้าเลขที่เท่าไหร่คะเมื่อกี้
22ครับ
22แล้วผู้ชายอีกคนหนึ่งตรงนี้ที่บอกว่าเบอร์2เลขที่เท่าไหร่คะ
27ครับ
27นะโอเคมีอีกไหม มีอีกไหมฝาหน้ามีเสียงเพิ่มไหม
ครับ 43ฝาบนครับ
43ฝาบนโอเคมีฝาหน้าเพิ่มไหมมีซาวเสียงไหม
41 ฝาบนค่ะ
41ฝาบนโอเคมีอีกไหม มีเสียงอีกไหมฝาหน้าคือเลขที่เท่าไหร่ครับผม
วาน่า 21ครับ
21ฝาหน้ามีเสียงอีกไหม ไม่มีทุกคนกำลังตัดสินใจเลขที่1อ่ะณัฐการหนูว่าฝาไหนคะ ณัฐการอยู่ไหม
อยู่ค่ะ
ณัฐการหนูคิดว่าเป็นฝาไหนคะ
ฝาฝาบนค่ะ
หนูคิดว่าเป็นฝาบนนะอยู่ฝั่งเสียงข้างมากเลขที่1โอเค ครูขอสุ่ม คุณนิธิอยู่ไหมคุณนิธิ
อยู่ครับ
ฝาไหนดีที่ซักผ้าเต็มๆตามที่เราบอก
ผมตอบไปว่าฝาบนอาจารย์ แต่
อ๋อหนูเลขที่43ตอบว่าฝาบนแต่ตอนนี้หนูก็ยังยืนยันอยู่
ใช่ครับ
โอเค
มัน เพราะว่าฝาหน้าผมว่ามันผ้ามันจะไหลออกอะอาจารย์
อ๋อโอเคโอเคนี่เป็นเหตุผลที่เราคิด ฝาบนเนี่ยมันยังไม่ได้รวมน้ำ ที่เขาบอกหมายเลขเนี้ย20 กิโลกรัมเนี่ย ตัวเลขที่บอกอ่ะ เขาชั่งน้ำหนักน้ำไปด้วยเอางี้ดีกว่า เพราะฉะนั้น ถ้าเราใส่ผ้าไป20 กิโลเลยเนี่ยแล้วเราใส่ไปในฝาบนที่เราบอกว่ายัดได้เพราะว่ามันเปิดฝาเสร็จเราก็ใส่ไปเลยใส่ไปเลยปรากฏว่า เวลาที่เราซักฝาบนเสร็จจะสังเกตว่าพอออกมาแล้วเนี่ยลักษณะถังเป็นอย่างนี้เนาะ มันจะมีการหมุนดรอปฟิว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  ผ้าจะยับ โอ้ลายมือกูนี่ ผ้ามันจะยับ มาก มากมาก อันนี้คือลักษณะของมัน แล้วมันก็จะมีเสียงดัง มาก แต่อาจจะไม่มากมาก เพราะว่ามันมีการเหวี่ยง ปับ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 อย่างเงี้ย
มันจะเดิน
คือบ้านใช่ คือบ้านอยู่ติดกันเนี่ยอาจจะได้ยินเสียงกระพือของเครื่องปับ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 อย่างนี้เลยผมพูดถูกไหม แต่ ถ้าบ้านไหนเนี่ยเขาซักฝาหน้า เสียงมันจะเงียบเงียบเงียบค่อยๆซัก อาจจะมีการดีดน้ำปี๊บตุ๊บ ตุ๊บปี๊บตุ๊บเสร็จ แล้วมันก็จะเฉยไปเลย โฟลไป วิธีการของมันมันจะหมุนเหมือนกัน แต่มันจะหมุนแบบนี้ ปรับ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 ไปเรื่อยๆ แล้วก็ลักษณะของ 20 กิโลเขาเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น 20 กิโลแท้ ก็คือ 20 กิโลแท้หมายความว่า ใส่ผ้าได้เต็มที่ 20 กิโลไปเลย เขายังไม่ได้ชั่งน้ำหนักของน้ำ พอเราใส่ผ้าไป 20 กิโลกรัม อ้าว แล้วจะทำยังไงถึงจะให้รู้ว่ามันได้หรือไม่ได้ ง่ายนิดเดียว หนูเอามือของหนูเนี่ยนะ ยัดผ้าเข้าไปเสร็จ แล้วถ้าหนูพลิกหมุนฝ่ามือได้ แสดงว่าผ้าที่หนูซักเครื่องสามารถทำงานได้ อย่างสะอาดเลยนะ อันนี้คือวิธีการที่เราสังเกต แต่ถ้าเราเอาผ้ายัดใส่ไปแล้ว มือเราบิดบิดหมุนมือไม่ได้ ก็แสดงว่า ควรจะดึงผ้าออก
มันแน่นไป
ใช่ มันแน่นไป แล้วก็ข้อต่อมาคือ นอกจากมันจะเงียบแล้ว มันยังประหยัดน้ำด้วยหนู และนอกจากว่า อันนี้กูไม่ได้พูดถึงยี่ห้อใดยี่ห้อหนึ่งนะ กูพูดแค่ลักษณะของ body มัน และมันก็ยัง เอาง่ายๆนะ สิ่งสกปรกอ่ะ มันจะไม่ค่อยไหลย้อนกลับ สิ่งสกปรกเนี่ยไม่ไหลย้อน คือออกแล้วออกเลย เพราะว่าเนื่องจากว่ามันหมุนแบบอย่างนี้ปึ๊บทวนเข็มมาใช่ไหม ตามเข็มมาใช่ไหมปึ๊บไปอย่างนี้เป็นวงกลมแบบนี้หมุนแบบนี้ลักษณะแบบนี้ปุ๊บมันก็จะหล่นมาข้างล่าง ซึ่งข้างล่างของถังเนี่ยมันก็จะมีรูอยู่ แล้วมันก็จะต่อท่อระบายออกด้านนอกนี้ทิ้ง แต่ว่าไอ้ตัวถังของอันเนี้ยของหนูอะส่วนใหญ่แล้วเนี่ย เมื่อมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บถามว่ามีไหมมันก็มีอยู่อะ แต่มันออกลำบาก เพราะว่ามันเป็นการเหวี่ยงแบบลักษณะของแนวตั้ง เพราะฉะนั้นมันก็มีโอกาสที่เศษมันจะย้อนกลับขึ้นมาได้ อันนี้ต้องอยู่ที่ผงซักฟอกหนูละ ว่าผงซักฟอกหนูจะช่วยเก็บรายละเอียดได้ประมาณไหน แต่เราพูดเรื่องผงซักฟอกอีกทีนึงเพราะว่าผงซักฟอกบางอย่างก็ผสมแป้งอาจจะเหม็น เหม็นแบบตอนซักกลางคืน บางอย่างอาจจะแป้งน้อยบางอาจจะเป็นอย่างน้ำอย่าง สารที่แบบว่ามีคุณสมบัติพิเศษอะไรของมัน เพราะนั้นถ้ามีตังนะคะ เราก็ควรจะเลือกใช้อย่างหมายเลขหนึ่ง หมายเลขหนึ่งเนี่ยถือว่าเป็นฝาหน้าที่ทุกคนควรจะใช้งานได้เต็มที่มากกว่า แล้วก็เมื่อซักผ้าแล้วมันไม่ค่อยยับ พอไม่ค่อยยับแล้วมันก็รีดไม่เปลืองไฟมาก มันสอดคล้องกันหลาย ๆ อย่างนะคะ แต่ด้วยราคาเนี่ยเปรียบเทียบเนี่ยเอาเลยว่าราคาของฝาบนเนี่ยมันอาจจะอยู่แค่3-4 พันบางทีก็มีโปรขายได้แล้ว แต่ถ้าตัวฝาหน้าเนี่ยอาจจะเริ่มหลักหมื่นขึ้นไปหลักหมื่นขึ้นไปประมาณนี้ราคามันต่างกันคุณสมบัติมันต่างกันนะคะ นี่คือข้อเปรียบเทียบ ถ้าถามว่ามันจำเป็นต้องมีแบบอบไหม เครื่องซักผ้าเมืองไทยจำเป็นต้องมีแบบอบมาไหมหนู
ไม่อะ
ไม่
ไม่
ไม่ค่ะ
ถูกต้อง เราไม่ต้องมีเปลืองเกินกว่าเหตุ option นี้ไม่ได้ใช้อยู่แล้ว เพราะว่า โอ้โห ปั่นแห้งเสร็จออกมาไม่เกินชั่วโมงหนึ่งแดดเปรี้ยงแป๊บเดียว2 ชั่วโมงเก็บผ้าได้แล้ว แต่เมืองนอกอ่ะมันควรมีนะนี้ปัญหาที่เรามีขายก็คือคนเมืองนอกเอาของมาขายเมืองไทยเรานี่แหละเขาก็เลยมีเวอร์ชั่นอบผ้ามาให้เรา